โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในคืนนี้เนาะ ซึ่งหน้าแรกนะครับ เราก็สามารถอาพูดคุยกับเจ้าซาต้านะสำหรับคนที่แบบสายรีบก็สามารถกดรัวๆไปเลยนะครับ แต่สำหรับคนที่อยากจะอ่านก็สามารถอ่านได้ ซึ่งหน้านี้นะครับ เราก็จะมาอยู่ที่หน้านี้เนาะ เราก็สามารถกดรับล็อกอินหนึ่งวันนะครับ ก็จะเป็นของรางวัลนะครับ บัตรแห่งอ่าเขาเรียกว่าสตรีมเมอร์ พอกดรับเสร็จปุ๊บนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้าโมเดลราวิลนะครับ และสำหรับใครที่อยากได้ยินเสียงก็สามารถกดตรงไลฟ์ด้านขวาได้นะครับ ก็จะเป็นเสียงของลาวิลไม่รู้ว่าคนอื่นๆจะมาตอนไหนเหมือนกันนะครับ ก็น่าสนใจ และหลังจากนั้นเราก็กดไปที่โหวตเลยนะครับ เมื่อกี้เรารับของรางวัลมา แล้วก็ไปสนับสนุนสำหรับคนที่ชอบนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ประมาณ ห้า ท่านนะครับ <laughs> นะ ชอบใครก็สามารถโหวตได้นะครับ หรือว่าสนับสนุนได้นะ ด้วยของรางวัลที่เรามีเมื่อกี้ที่เรารับมานะ สมมติว่าผมเป็นเฮเลนนะ เราก็สามารถกดสนับสนุนเฮเลนไปเลยนะครับ คือได้ตัวเดียวนะ เขาก็จะมีประกาศแจ้งมาด้วยนะครับ เราก็สามารถกดยืนยันไป ยืนยันปุ๊บ ก็ทำอะไรต่อ ด้านล่างก็จะเป็นของรางวัลนะครับ ส่วนด้านซ้ายนี่ก็เราสามารถเลือกได้นะ ชอบใครเลือกใครก็ ให้ไปเลยนะครับ เดี๋ยวนะ ด้านบนก็สามารถซื้อได้ด้วยนะครับ เป็นบัตรซื้อบัตร แต่กิจกรรมยังไม่เริ่มนะ ยังไม่เปิดขายในขณะนี้ <laughs> ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการสื่อสารแล้วกันนะ อะไรนะ ฮัลโหล อาหารมาส่ง ได้คุยกับอ่าเฟนิกซ์แล้วก็ซาต้าเฉยเลยนะครับ หลังจากคุยเสร็จเราก็จะมาหน้านี้ ซึ่งหน้านี้เราสามารถกดเนี่ยครับ กดแชร์ กด save ลงเครื่องอะไรอย่างนี้นะ แล้วรู้สึกว่าจะมีของรางวัลด้วยนะครับสำหรับกิจกรรมนี้คือเราต้องกดคุยกับเขาไปเรื่อยๆนะครับ คุยกับซาต้าคนแรกนะครับ ซาต้าเขาก็จะคุยประมาณว่าเขาเนี่ยเป็นติ่งสตรีมเมอร์ชื่อดังคนหนึ่งก็คือลาวิลนั่นแหละนะครับ คือหลังจากเราคุยเสร็จเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลมาสามกล่อง ก็จะเป็นของรางวัลบัตรเช่าซาต้านะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ เราก็ต้องโทรหาเขาด้วย นะ ของรางวัลก็อาจจะไม่ได้ดูดีนะครับ
Hello?
นี่ก็จะเป็นช็อตที่โทรหาซาต้านะครับ ก็จะได้ยินเสียงเขาเลยนะ คุย แล้วก็คุยไปเรื่อยๆนะครับ และไม่รู้ว่าเขาจะเปลี่ยนของรางวัลหรือเปล่านะ หรือว่าผมรีบคุยเกินไป หรือว่ารีบทำกิจกรรมเกินไปนะฮะ เขาอาจจะแบบเปลี่ยนของรางวัลก็ได้นะ นี่ก็จะเป็นช็อตโทรหาซาต้าเสร็จแล้วปุ๊บแบบสองรอบ นี่เสร็จแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องไปทำภารกิจหาบัตรนะ เป็นบัตรสตรีมเมอร์นะครับ อย่างเช่นเขาบอกให้ทำอะไรเราก็ทำตามนั้นนะครับ เล่นฮีโร่ carry หนึ่งเกม สังหารอะไรไม่รู้นะครับสิบตัวช่วยเหลือสิบอะไรอย่างงี้นะ เราต้องไปทำแบบรับเมนคนอื่นนะ อย่างโฟเรนเนี่ยแล้วเขาเขาก็จะบอกนะ ว่าจะมาไลฟ์ในวันไหน มีทั้งเฮเลนฉีด้วยนะครับที่จะมาแบบไลฟ์ โอเค วันนี้เป็นของ เขาเรียกว่าลาวิลนะครับ ด้านซ้ายนี่ก็บอกค่าสนับสนุนด้วยนะ นี่เป็นกิจกรรมแจก skin ฟรีนะครับ ของรางวัลสุดท้ายเป็น Fennik โอเค ตอนนี้เราก็ทำเขาเรียกว่าทำภารกิจเสร็จแล้วนะ เข้ามารับตั๋วปุ๊บ พอรับตั๋วนะครับ มันก็จะมีสื่อสารขึ้นมาอีกนะ เป็นเจ้าลาวิล เราก็ต้องคุยกับเจ้าลาวิลเพื่อรับของรางวัลเหมือนเดิมนะ เป็นบัตรเช่า อันนี้ก็คุยกับลาวิลนะครับ ลาวิลเขาก็พูดคุยเรื่องคล้ายๆกับเจ้าซาต้าเมื่อกี้เลยนะครับ ประมาณว่าเขาชอบอ่าอ่านนิยาย แล้วชอบนักเขียนคนหนึ่ง <laughs> ก็คือซาต้านั่นแหละนะครับ เออ เราก็เป็นสื่อกลางไง สื่อกลางแล้วก็คุยกับเขานะครับ แต่อันนี้มันจะคุยยาวหน่อยครับ <laughs> ไม่เหมือนซาต้า มันจะกวนๆนิดนึงนะ เออ แบบเขียนมายาวอ่ะ นี่ก็สามารถกดรับรางวัลไปนะครับ รางวัลอาจจะเกลือๆ บัตรเช่าเฉยเลย กดโทรเหมือนซาต้าเป๊ะเลยนะครับ อืม
Hello, it's me.
ประมาณนี้ โอเค คุยสองคนเสร็จแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้คุยกับใครอีก
Thank you for the gifts and the support.
สุดท้ายเป็นอะไรอ่ะ ให้บัตรใช่ไหม สนับสนุนนะครับ ได้คนเดียวก็เป็นน้องเฮเลนไปนะฮะ เมื่อกี้เราเลิกเฮเลน ของรางวัลสุดท้ายเป็น skin Fennik นะครับ นี่เอสตรีมเมอร์ ประมาณนี้แหละมั้งนะ โอเค อันแรกเป็นเจ้าเหมียว เดี๋ยวเราไปดูโมเดล skin Fennik กันนะครับ ทั้งในเกมแล้วก็โมเดลเอฟเฟกต์ตอนโชว์
I'm crazy, like a fox.
มาลงด้านหลังข้า ไปน้ำแห่งกษัตริย์
Watch your head! I've got a need for speed.